ไปดูอีกเรื่องค่ะคุณผู้ชมเรื่องของทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอนจัดกิจกรรมให้ความรู้ที่เท่าทันในการกระทำผิดทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตยค่ะ ที่ศาลาประชาคมศูนย์ราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนนายบุญลือธรรมธรานุรักษ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนเปิดกิจกรรมให้ความรู้ที่เท่าทันในการกระทำผิดทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขโครงการปฏิรูปการเมืองสุจริตบนฐานของการเลือกตั้งมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมประกอบด้วยผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอนรองผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอนหัวหน้าส่วนราชการคณะกรรมการผู้สมัครรับเลือกตั้งผู้ช่วยหาเสียงหรือผู้สนับสนุนผู้สมัครและบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งเข้าร่วมกิจกรรม
โดยการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอนกรณีครบวาระและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอนกรณีพ้นจากตำแหน่งด้วยเหตุผลอื่นได้มีการกำหนดวันเลือกตั้งก็คือวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดมีการแบ่งเขตเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน ยี่สิบสี่ เขตเลือกตั้งใน เจ็ด อำเภอและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอนมีจำนวนหนึ่งเขตเลือกตั้งโดยใช้จังหวัดเป็นเขตเลือกตั้งและได้มีการรับสมัครรับเลือกตั้งไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาที่ศาลาประชาคมจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับซึ่งมีผู้สนใจสมัครรับเลือกเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอนจำนวนสองคนและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอนจำนวน ห้าสิบเจ็ด คนด้วย